สวัสดีครับ
ไฟลอย
สหายไฟลอย
ก็เมื่อกี้ได้ยินคุณจอมกับ พี่ขุนทองคุยเรื่องอาวุธดนตรีแล้วก็คุยเรื่องว่าบ้านเรา
ครับ
ไม่รู้เป็นอะไรใช่ไหมครับ
ครับ
มันเป็นบ้านเราเมืองเราเนี่ยมันเป็นอะไรทำไมไม่เหมือนคนอื่นเขา
ครับ
ก็เลยเขียนเลยเขียนแล้วเสร็จพอดีเลยนะเนี่ย
โอ
อายา
เสร็จก่อนนี้ประมาณ
้เขียนเพลง
ยายา
10นาที ทีนี้ทำนองเพื่อป้องกันคุณปรีดาหรือใครมาบอกเราลิขสิทธิ์ก็ต้องบอกว่ามันเป็นทำนองเพลงไทยเดิม
ครับ
อืม
เดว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 อะไรอย่างนี้ก็เป็นทำนองไทยเดิมใช่ไหมคุณ
อ่าฮะ
ไอ้แบบนี้ก็ไม่ละเมิดลิขสิทธิ์
เขมรโยกต้นไทร
ใช่เขมรไซโยกแล้วก็
โอ้
อ่า รับกันทันเว้ย
ทางอาจารย์ครูคำรณสมบูรณนนท์ก็เอาเพลงนี้มาเขียนเป็นเพลงเพื่อชีวิตสมัยเก่าซึ่งเพื่อชีวิตจริงๆไม่ใช่เพื่อชีวิตของไอ้ขายน้ำชูกำลังรวยแล้วก็อยู่กับซีพีรวยแล้วก็มาด่า ชาวเขาซึ่งหมดทางต่อสู้ซึ่งตายไปแล้วด้วยด่าคนตายคิดดูครับ
ครับ
อันนี้เพื่อชีวิตจริงๆแล้วลองฟังดูนะครับเพลงนี้ว่าบ้านนี้เมืองนี้ที่คุณจอมบอกเป็นยังไง
ครับ
แดนนี้มีแต่ทาสราชาฝุ่นใต้ตีนนา มีกะลาครอบไว้ให้โง
ดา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 
่ ดูทีวี ก็มีเมียเจ้ามาโชว์เมียใหญ่เมียน้อยไอโอ โอ้โหมันบานตะไทย
ตันตันตัน
ตันตัน
มองราษฎรเป็นไพร่ต่ำช้าเจ้าเป็น ดังฟ้า วางบาทาบนหัวเราไพร่
ดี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 
เด
อยู่เยอรมนีแต่ใช้ภาษีคนไทยราษฎรอยากแค้นเพียงไร ไอ้เจ้าจังไรมันไม่เคยสน
ตันตันตัน
ทนายอานนท์เขาออกมาสู้ สุนัขแสนรู้ไอ้ตูจับขังทุกคน นักศึกษาออกมาบอกว่าไม่ทน มึงจับ ได้สักกี่คนเดี๋ยวคุกก็ร้อนไม่สนมึงลอง
ตันตันตัน
มองเห็นคนพม่าฆ่ากันช่างน่าโศกสัน ใจลำพันสงสารชาวมอง โดนยิงตายก็ยอมลังเลือดนองยืนสู้ กูร้องดังก้องไม่สู้รับรองต้องอยู่อย่างไทย โดนยิงตายก็ยอมลังเลือดนองยืนสู้กูร้องดังก้องไม่สู้รับรองต้องอยู่อย่างไทย พม่ายังบอกพม่ายังรู้นะครับว่าถ้าไม่สู้
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
ก็ต้องอยู่อย่างประเทศเรา
ครับ
เรามาคิดถึงว่าประเทศเราเป็นขนาดนี้ได้ยังไงคนพม่าซึ่งเขาอยู่ยากจนกว่าเราเขาล้าหลังเราต้องเยอะแต่เขากลับมามองเห็นประชาธิปไตยมากกว่าคนไทยนั่นเป็นเพราะว่าการศึกษาที่เจ้าพยายามที่จะกดการศึกษาของเราไว้นะครับ ทีนี้อีกเรื่องหนึ่งผมขอเอาเรื่องเก่าที่พี่จอมพูดว่า
ครับ
เมื่อกี้พี่จอมบอกว่าคนที่เป็นสลิมเนี่ยพอเวลาเขาเข้าใจแล้ว คือเราเข้าใจนะครับว่าเขาเป็นเจ็บใจขนาดไหนมันแค้นขนาดไหนที่เขารู้สึกแบบนั้นความรู้สึกที่พี่จอมพูดผมเขียนไว้แล้วเป็นเพลงเก่าผมจำได้ผมขอเอากลับมาถ่ายทอด
ครับ อ่า ได้เลยมีกีตาร์แล้ว
ก็ คือเพลงนี้เนี่ยคือหมายถึงว่ามันความช้ำใจของคนที่เคยรักคนที่เคยถูกหลอกให้รักใช่ไหมฮะหลอกให้พอเพียงหลอกให้รักหลอกให้เห็นความดีของเจ้า
อ่า ครับ
เพลงนี้ก็เป็นเพลงจากไทยเดิมเหมือนกัน
มีชื่อเพลงว่า
อาจารย์พิเศษแสงเพชร อาจารย์พิเศษแสงเพชรเนี่ยก็เขียนไว้แล้ว
ครับ
แกก็มาเจอกับผมที่ห้องอัดจตุรงค์แล้วก็บอกว่าเพลงนี้เป็นเพลงไทยเดิมแกก็เล่าให้ฟังไม่มีลิขสิทธิ์
อ่า
ฆ่าฉันให้ตายเสียยังดีกว่า ให้มารักเจ้า
ไอ้พวกห้องอัด
มันหลอกลวงเราเสียจวนเจียนบา เจ็บแค้นใจ ให้เป็นทหารราชา
เออ
ตั้งฉันนั้นเป็นแค่จ่าตั้งมาขึ้นชั้นในพล
นายพล
ยกไปได้
เจ้ามันไม่มีเมตตาปราณี เลียหีทั้งวัน จนปากของมันนั้นยานเหี่ยวยน สุด เสียใจ คนไทยต้องตายหลายคน เจ้ามันฆ่าประชาชน ทำให้จนหลายคนต้องตาย จะกินอะไร ข้าวไม่มีจะใส่ท้องลูกสองคนหิวจนร้องเมียดอกทองมันก็มีหาย ประยุทธ์เงิน ภาษีเจ้าใช้อะไร ตอบไม่ได้ใช่ไหม คงใช้เลี้ยงหีแน่ๆ ฆ่าฉันให้ตายเสียยังดีกว่า มาทรมาน เรื่องคำประไมนั้นมันสายเกินแก
อื่ม
สลิมรักมัน แต่ฉันไม่เคยจะแคร์ เจ้ามันเหี้ยเลวโหดแย่ไอ้เจ้าเย็ดแม่ไอ้เจ้าหัวขวดเจ้ามันเหี้ยเลวโหดแย่ไอ้เจ้าเย็ดแม่ไอ้เจ้า
ไอ้เจ้ากู
หัว ก็คือตอนนี้ในการทำงานของพวกเราเนี่ยในการต่อสู้ของพวกเราเนี่ยเรากำลังต่อสู้กับใครเราโชคดีที่เรารู้แต่ทำยังไงที่เราจะถ่ายทอดให้ทุกคนรู้เหมือนกันหมด
ครับ
เมื่อนั้นแหละครับมันก็จบวันนี้ไอ้ตัวของไอ้ วัคซีนที่เอาเข้ามาที่มันทำร้ายคนไทยอยู่ทุกวันเนี่ยเขารู้กันหมดแล้วฮะว่ามีคนตายเขารู้กันหมดแล้วว่ามันได้ผลแค่ 50% ในการที่จะป้องกัน
อืม
แต่ว่าเราทำอะไรไม่ได้จริงๆและข่าวดีที่ผมจะบอกพี่คนทองเป็นข่าววงในเหมือนที่เรารู้จักกันแต่ว่ามีหลายอย่างผมก็เป็นด็อกเตอร์ทางด้านการเขียนเพลงด่าเจ้าฮะ
อืม
โอ้
เป็นอยากจากมหาวิทยาลัย FAIYEN University นะเพราะฉะนั้นความรู้ผมก็มีอยู่
อืม
ดังนั้นผมก็จะบอกให้ข่าวลึกลับนี้ว่ารับรองโดยด็อกเตอร์ผมด็อกเตอร์ไฟลอยนะครับว่า ประยุทธ์ถูกใบสั่งให้ออกเรียบร้อยแล้วนะครับเตรียมตัวได้เลย ถูกใบสั่งเรียบร้อยแล้วอยู่ในขั้นตอนของการดำเนินการนะครับตอนนี้
ขั้นตอนการดำเนินการหาทางลง
เพราะว่ามันทน
อืม
เป็นแพะประยุทธ์ถูกวางตัวเป็นแพะนะครับตอนนี้ก็จะเป็นแพะแล้วประยุทธ์ตอนนี้นะครับเพราะว่า
เออ จะล้างไพ่
เรา
เอาตุ๊กตาออก
ครับแล้วก็เดี๋ยว เราติดตามตอนต่อไปนะครับก็ขอให้ทุกท่านอย่าไปหลงกับไอ้เรื่องที่ว่าประยุทธ์จะไปหรือจะไม่ไปอย่าไปหลงตามไอ้พวกที่มันกำลังด่ามาอะไรกันด่าไปก็ยอเจ้าไปด่าไปก็ยอเจ้าไปเวทีที่จตุพรกำลังสู้อยู่เพราะนั้นขอให้ยึดมั่นในแนวทางของพวกเราต่อไปเหมือนเดิมอย่าไปถูกหลอกนะครับขอบคุณมากครับ
เออ อืมใช่ ครับ ครับผม